เดียีดูมโบเดียวตัวต2เตูเ็บิงกนส้รหแมมโบกระโปงเชิชาร์ซีขวาแมมโบนี่เดียตัวสี่และสจ็บทิกและหม้เงี้ยวเล็กเดือสี่มอมโบเตียียมโฟ สิบสิบว็อกนีชักชาแมมโบเตรียมละว่าสี่สมสองมโบแอนสิบชิคปแคปไต่อับละว่าแมมโบชิคพีวีตต่อแนเลยแมมโบสี่สาสองชิคพีวีสตอมไปได้หน้าแมมโบ ว้าช<จ>ูีชิคแทมมแบ็แบเดินขวาพีวิด่งสตอมล็อกล็อแมมโบเสร็จชิคขึ้นมามบีบแมมโบเอามารวมกันเตรียมตัวละวาเสร็จซิงเกิลไซดับโบซ้ายหนึ่งดับโบขวาสองขุดขวาชาเซ่ซ้ายล็อล็สี่สาม

ชี้ชูเล็กมือเตียยเล็กเทินเตอตอกขวาแมมปูเตหน้าและแตะหลังครับเตี้ยนว่าสี้าสอแมมปูเตหน้าแตะหลังหมุนตอบขวาลงที่พิดขึ้นบนบนสตอมไปล็อกแม็กนอแมมปูทุกข้าร่วมแต่แมมปูย่ำสอบบุกขวาจาซิเินเล็ก เแ,แต่เธิีดีิด่งสตอแมแอมบ4 3 2ทีคอยครับเตียมว้าีทีคอยแมมบเออมารวมครับบล็อกสี่บอร์บ 1, ninh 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 2 ninh Chassis turn, link ninh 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 Lock ninh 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 Lock ninh ninh Oh, okay, my, okay. แบ๊กแบ๊เดียวเอามาใส่ท่านี้นะแมมโบ่ลำวงสี่สามก้าวแตกข้างแมมโบ่ถอยหลังย่ำสองขวาผมชาซีลีลิงเกลวัดขาก่อนหมุนขึ้นบนเตะแตะหมุนออกข้างพีวีวสต็อปตรงนั้นล็อกล็อก แมมโบโอเคสี่สามสองคอสแบ็คซีสิครับเที่ยวทั้งที่สองเราจะแต่หน้าเอซีสวีเลยนะล็อกลอแมมโบมาใหม่แต่แมมโบ้ดับซ้ายแบ็คชาร์ซีเจอขวาเล็กถือหนึ่งจิ๊กแบ็ค

ดับเบิลแมมโมหมุนเชาซีเจอเล็กเกอร์สกลาวแบ็กเจอร์เตแต่เจอรพีวีสตอมสายก่อนพัดขวาแต่ด้านหน้าอีสีสว่ากับแต่หนึางหนแ่งโมกลับดับเบิลสองมขวาชาซีเรเล็กเจอร์วงทิางขาหลังเจอ ที่ีต่ำๆกดแตะซ้ายก่อนกดแตะแม่ฮีซี่ o วีตม่มโบดับโบบูดบูดจานซีดีลกเกอร์ปลาตาตลังคันตึ้งเน่าแต่ลัิคนายทีวต่ำๆกดแตะซ้ายก่อนกดแตแต่ฮีซี่สว เจ็บปวดเาเคคกับไปด้วยกันพบดาเขาตาสีเ็บวสเบดาแชเราเล็อปล็อปล็อปลูแชชาชีช่เด้อเด้อชิคชิคแอมแอมบีเจบรแต่สองมุมห่เจ็บว่าเจ็บปัดประจั Long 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 you long long chơi บีดบ๊อบบ๊อบเจอล็อกล็อกล็กล็อกดีซีบอบ e ๊บ e สิบเจ็ดถทีวีเจอเอฟล็กเกิลล็อกกินล็อกละใส์ในมสาสองิบด่อแม่บ 1สร็สิบบ็อกเสร็บ็อกตื่นลบอกลบกอมีี่สายไึ้นขึ้นชขึ้นมาีบ็อกสาเตียยีไปกับแโอ้โห่ดีแปวดเาแม่ปวดชาดีสิงห์โพดีขวาโพี้ายลอกสายเต้น h o วอดนี่อสสะพออเชอญด่เชิญเัแบ็กุ่มหมอนน้ำโบเธอนโบชขวาสิกันสายก่อโอนี้หุด้ายหนึ่งล็อกขวาเธอสแบ็กนเกแต่หน้าเดินลงนี่อสส

ซ้ายแก้มขวาจับบ้อมโปาซ้ายหมุน้าซ้ายชาซ้กยขวาเลยหมุนเลี้ยวต่อ

quá phải thơm chào bạn chỉ chào sống hiệu thơm baby quá thơm chị kẹt đi chia sẻ one more who, back and turn step by step down chắc quá thơm quá 走走走

我们的哇 รอบทอ่สุดท้ายเปยคล็อกผิวเพอรอกแล้วออกแล้วลอกกันนะครับอกกันโอเคนะไปต่อเสร็จทับเรียบรอบอสยงไมตอลว้าวเเสดาอกปัดซายน

ប្លុកស្លាប់យី